เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีรายงานข่าวว่าวงการเพลงสุดเศร้า ศิลปินแห่งชาติ สวลีผกาพันธุ์ เสียชีวิตแล้ว ปิดตำนานพจมานสว่างวงคนแรก สวลีผกาพันธุ์ อดีตดารานักร้อง ราชินีเพลงลูกกรุง และศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งฝากเสียงร้องไพเราะไว้ในเพลงดังอมตะมากมาย เช่น จำเลยรัก ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ปล่อยฉันไป สนามอารมณ์ หากฉันรู้สักนิด ใครหนอ อาลัยรักเป็นต้น ได้เสียชีวิตอย่างสงบแล้ว ภายในบ้านพัก ซอย หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ถนนสุขุมวิท เขตพระโขนง เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้สื่อข่าวได้สอบถามรายละเอียดจากเพื่อนนักร้องทราบว่าช่วงหัวค่ำ สวลีได้ร่วมรับประทานอาหารกับลูกและหลานที่บ้าน จากนั้นเวลาประมาณ สองทุ่มกว่าๆจึงบอกว่าจะไปกินยานอน หลังจากนั้นคนในบ้านได้ยินเสียงสะอึกเหมือนหายใจไม่ออก จึงเข้าไปดูในห้องนอนชั้นล่าง พบว่าสวลีแน่นิ่งไปแล้ว ก่อนที่ลูกจะพยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานถึง สามสิบ นาที แต่ก็ไม่เป็นผล จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลสมิติเวช ด้านดอกเตอร์วีนาเชิดบุญชาติ เพื่อนสนิท ซึ่งเป็นผู้ที่คอยดูแลติดตามเป็นคนใกล้ชิด ได้เผยกับผู้สื่อข่าวในเวลาต่อมา โดยเล่าถึงวินาทีสวลีผกาพันธุ์ ศิลปินแห่งชาติ จากไปอย่างสงบและมีความสุขว่าท่านจากไปเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา พี่เชอรี่ได้รับประทานอาหารเย็นร่วมกับลูกหลานที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาขณะที่รับประทานอาหารเย็นก็มีความสุขกันมาก ยังพูดคุยได้ปกติ จนถึงเวลาทุ่มครึ่ง ต่อมาพี่สวลีก็ย้ายไปนั่งดูทีวีที่ห้องรับแขก ซึ่งอยู่ติดห้องอาหาร ซึ่งตนเข้าใจว่าคงถือยาไปทานด้วย แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงดังเอื้อก จึงวิ่งเข้าไปดู เมื่อไปถึงดูคล้ายท่านหลับไปเองเฉยๆ เหมือนเป็นลม แน่นิ่งไป ไม่มีอาการกระวนกระวายใดๆ ซึ่งลูกและหลานได้พยายามช่วยปั๊มหัวใจ พร้อมโทรเรียกสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า แต่ก็ไม่ทันการ จนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาลูกของพี่เชอรี่ก็โทรมาแจ้งบอกว่ามีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมา แล้วเขาก็ไม่ฟื้น เราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เราก็เดินทางไปถึงเขาก็ไม่หายใจแล้วเหมือนหลับไป ญาติตกใจกันหมดเลย แม้ว่าญาติจะนำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวชแต่ก็ไม่ทัน ทั้งนี้ยาที่ท่านทานเป็นยาบำรุงสำหรับคนที่เป็นตะคริว ซึ่งทานมาเป็นปีแล้วเม็ดยาขนาดใหญ่พอสมควร ก็เข้าใจว่าน่าจะติดหลอดลม จึงทำให้หลับไปเฉยๆ ส่วนที่บอกว่าสะอึกก่อนไปนั้นเป็นอาการของคนที่กำลังจะไปสะอึกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีความกระวนกระวาย อย่างไรก็ดีร่างกายท่านไม่ได้มีการชันสูตรเนื่องจากทางญาติไม่ได้ติดใจสำหรับตนอยู่กับคุณสวลีมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ เรารู้จักและไปมาหาสู่สนิทสนมกันทั้งครอบครัว ถึงวันนี้ก็เป็นเวลา หกสิบ ปีแล้ว เป็นมิตรภาพที่ยาวนาน เราก็เป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่คอยดูแลว่าท่านอยากได้อะไร หากไม่หนักหนาก็ดูแลให้ คอยรับส่ง หากท่านอยากไปคอนเสิร์ตที่ไหน ซึ่งตอนทราบข่าวว่าท่านจากไปก็บอกไม่ถูกรู้สึกงงและเศร้าใจไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่ดีๆก็ไปไม่บอกกันก่อนซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้ท่านสะดวกสบายเราก็ทำให้ประกอบกับตนเป็นคนชอบดูแลร่างกายก็จะดูแลสุขภาพให้ท่านทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรอยากไปเที่ยวไหนก็ไปด้วยกันตลอดช่วยกันจัดคอนเสิร์ตซึ่งท่านก็มีความสุขอยู่กับลูกหลานและลูกของท่านก็เพิ่งกลับจากเมืองนอกมาอยู่ดูแลกันอีกด้วยคือขณะที่ท่านไปก็อยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขดร.วีณากล่าวต่อว่าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาท่านเพิ่งขึ้นแสดงบนเวทีงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบหก ปีกรุงรัตนโกสินทร์ของกระทรวงวัฒนธรรมที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครท่านได้ห่มผ้าสบายไปร้องเพลงบ้านทรายทองและใครหนอคนก็ยังมาร้องตามท่านมีความสุขและที่ผ่านมาสุขภาพท่านก็แข็งแรงดีไม่ยอมถือไม้เท้าทั้งนี้ในวงการเพลงก็ได้สูญเสียหัวเรือของศิลปินฝ่ายหญิงไปอีกคนน่าเสียใจและน่าเสียดายเพราะท่านยังเต็มไปด้วยชีวิตจิตใจยังมีโปรแกรมไปเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีข่าวในหลวงพระราชทานน้ำหลวงอาบศพสวลีผกาพันธุ์คนบันเทิงช็อกต่อการจากไปอย่างกระทันหันยกเป็นตัวอย่างคนบันเทิงที่ดีที่สุดแล้วเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทานให้แก่สวลีผกาพันธ์หรือนางเชอรี่เศวตนันท์ศิลปินแห่งชาติณศาลาพระครูประจักษ์วัดธาตุทองโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้องเพื่อนสนิทศิลปินแห่งชาติและคนวงการบันเทิงที่มาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากอาทิทุกวิยดาเทอุเทนวินัยพันธุรักษ์รุ่งฤดีแพ่งผ่องใสชรินนันทนาครสุชาติชวางกูลศรีสไลวรานนท์สุเทพวงศ์กำแหงเป็นต้นรวมถึงบรรดาแฟนเพลงเข้าร่วมพิธีรดน้ำศพอย่างคับคั่งสุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เผยว่าต้องเรียนไว้ตรงนี้เลยว่าผมมีความเสียใจมากในตอนนี้คนไทยได้ขาดบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเพราะว่าจะหาคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงเหมือนพี่เชอรี่ไม่มีอีกแล้วสำหรับผมนั้นไม่ได้ถือว่าเขาเป็นเพื่อนนักร้องธรรมดาแต่เขาคือครูบาอาจารย์ของผมตั้งแต่ผมเริ่มต้นร้องเพลงก็ได้พี่รี่เป็นตัวอย่างที่ดีเสมอทำให้ผมร้องเพลงดีขึ้นเคยได้ร่วมร้องเพลงกับพี่รี่ก็ทำให้ผมมีชื่อเสียงมากขึ้นสิ่งดีๆต่างๆที่ผมได้รับจากพี่รี่ถือเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ด้วยความจริงใจผมเสียดายพี่รี่รู้สึกเหมือนตอนนี้ขาดคนที่ไว้ใจและคนที่รักไปอีกคนหนึ่งก็รู้สึกเสียใจมากครับเสียใจแทนแฟนเพลงของเขาด้วยเพราะบทเพลงของพี่เขาทุกเพลงเป็นบทเพลงที่มีคุณค่าทำให้คนรุ่นหลังเห็นว่าการขับร้องเพลงที่ดีนั้นเป็นอย่างไรเพราะพี่รี่เป็นคนมีความสามารถในการขับร้องเพลงที่ดีอย่างไม่มีใครเหมือนตอนร่วมงานกันพี่รี่เป็นคนที่มีอารมณ์ขันอยู่เรื่อยๆเป็นคนที่สามารถถ่ายทอดความรู้ความสามารถให้กับคนรุ่นหลังได้เป็นอย่างดีส่วนทางด้านนายชรินทร์นันทนาครศิลปินแห่งชาติกล่าวว่ารู้สึกเสียดายที่ต้องเสียบุคคลสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสังคมครูสวลีถือว่าเป็นครูเพลงในตำนานมีความเมตตาอารีสั่งสอนดูแลรุ่นน้องที่ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงในยุค สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบสอง แม้ว่าตอนนั้นครูสวลีจะเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ก็ไม่เคยถือตัวและเมื่อเช้านี้เพื่อนได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าครูสวลีเสียชีวิตตนยังไม่เชื่อเพราะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆแต่หลังจากนี้จะเก็บความรู้สึกดีๆและคำสอนของครูไว้ในใจตลอดไปธานินทร์อินทรเทพเผยว่าเพิ่งมารู้ตอนเช้าว่านักร้องคนอื่นๆแจ้งกันกลางคืนไม่ให้แจ้งข่าวให้ผมกับพี่สุเทพวงศ์กำแหงทราบเพราะกลัวว่าจะตกใจแล้วช็อกเนื่องจากสนิทกันมากผมกับพี่รี่สนิทกันมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้า เป็นพี่สาวที่น่ารักคอยดูแลน้องๆรุ่นหลังๆทุกคนพี่รี่เป็นนางเอกละครมาก่อนและมาร้องเพลงเวลาไปอัดเสียงที่ห้องบันทึกเสียงผมจะคอยหาน้ำอุ่นให้พี่รี่เป็นประจำและพี่รี่รักผมเหมือนน้องชายคอยดูแลและแนะนำสั่งสอนมาตลอดใครด่าผมพี่รี่ออกมาปกป้องไม่ยอมให้ใครด่าผมและถ้าผมทำอะไรที่พี่รี่เห็นว่าไม่ดีจะมาว่ามาเตือนผมตลอดห่วงใยกันจนถึงปัจจุบันระยะหลังพี่รี่เดินไม่ค่อยสะดวกจึงไม่ค่อยพบกันบ่อยนักแต่คุยกันทางไลน์และโทรศัพท์คุยกันตลอดเสียใจและอาลัยพี่ที่น่ารักครับธานินกล่าวด้านนางจิตติมาเจือใจหรือหน่อยนักร้องดังเจ้าของเพลงหัวใจมีปีกที่สนิทกับสวลีอีกคนเปิดเผยว่าทราบข่าวตั้งแต่เสียชีวิตใหม่ๆจากนักร้องรุ่นพี่ที่โทรศัพท์มาแจ้งข่าวในวงการนับถือพี่รี่เป็นพี่สาวที่คอยห่วงใยน้องๆรุ่นหลังๆให้คำแนะนำสั่งสอนตลอดในการวางตัวและใช้ชีวิตในระยะหลังมีความใกล้ชิดกันมากโทรศัพท์คุยกันตลอดเพราะตัวหน่อยเองนับถือพี่รี่เหมือนพี่สาวเช่นเดียวกับนักร้องคนอื่นๆในวงการนักร้องรุ่นเก่าจะนับถือเป็นพี่สาวที่แสนดีทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นพี่สาวจริงๆจากการที่พี่รี่คอยเป็นห่วงเป็นใยน้องๆทุกคนเสียใจที่พี่สาวที่แสนดีจากไปแล้วคุณจินตนาสุขสถิตเพื่อนสนิทของคุณสวลีที่ทำงานร่วมกันและสนิทสนมกันมากว่า หกสิบ ปีเนื่องจากร้องเพลงแนวลูกกรุงเหมือนกันเปิดเผยว่านิสัยใจคอของคุณสวลีเป็นคนใจดีแต่อาจจะมีน้ำเสียงดุใครทำอะไรไม่ถูกก็จะสอนเลยทำให้มีคนเคารพนับถือมากมายส่วนเรื่องการเป็นแบบอย่างคือเรื่องการวางตัวและซื่อตรงต่ออาชีพโดยตนยังรู้สึกช็อกมากไม่คาดฝันว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้เพราะยังเจอกันอยู่บ่อยๆยังมีนัดแนะไปเที่ยวกันอยู่เลยทุกคนจะไปกินอาหารกันที่บ้านคุณสวลีทุกปีปีละครั้งเหมือนเป็นศูนย์รวมของศิลปินรุ่นใหญ่ทุกคนโดยทุกครั้งที่เจอคุณสวลีเห็นว่าเป็นคนแข็งแรงมากการจากไปครั้งนี้เหมือนเป็นอุบัติเหตุเพราะเท่าที่ฟังคนสนิทเล่ามาคือคุณสวลีกินยาพอกินก็มีปฏิกิริยาและเสียงดังออกมาลูกหลานก็ช่วยเรียกรถพยาบาลมาแต่ไม่ทันซึ่งคุณสวลีไม่มีโรคประจำตัวมีเพียงความดันนิดหน่อยแต่ถือว่าไปสบายไม่ทรมานและไม่ได้สั่งเสียกับลูกหลานไม่มีแม้แต่ลางสังหรณ์ทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่คุณแดงนันทวันเมฆใหญ่เพื่อนสนิทที่รู้จักกับคุณสวลีมานานกว่า ห้าสิบ ปีเปิดเผยว่าพอทราบข่าวก็รู้สึกตกใจเพราะกับพี่รี่ถือเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็มักไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอหากมีโอกาสตนแทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าพี่รี่เสียชีวิตแล้ว เนื่องจากเป็นคนแข็งแรงมากผมยังสลวยไม่มีฟันปลอมเลยเสียแค่เรื่องตาที่เห็นน้อยมากดูแลตัวเองดีมาตลอดแต่เหตุที่จากไปในครั้งนี้เกิดจากเหตุไม่คาดฝันคุณแดงนันทวันเล่าว่าเมื่อคุณสวลีกินข้าวเสร็จก็ได้กินยาไปสี่เม็ดไม่รู้ว่าดื่มน้ำน้อยหรือเปล่าจึงทำให้สำลักซึ่งหลานๆที่อยู่บ้านก็ได้ยินเสียงสำลักดังมากเรียกว่าจากไปเร็วอาจจะทรมานนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าไปสบายคุณแดงนันทวันเมฆใหญ่ยังเผยต่ออีกว่าพี่รี่เคยพูดว่าอาจไปอย่างกระทันหันเขาจะไปสบายแต่คนข้างหลังจะเศร้าหน่อยนะแต่พูดมานานกว่าสิบปีแล้วและพูดบ่อยๆไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นจริงๆซึ่งการจากไปครั้งนี้ไม่ได้สั่งเสียหรือไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรในระยะไวๆนี้เลยรู้สึกเสียใจเพราะเราก็ผูกพันกันไว้ใจไม่สามารถที่จะบรรยายความเสียใจออกมาเป็นคำพูดได้เป็นความสูญเสียที่กระทันหันเกินไปแต่ก็ต้องยอมรับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่รี่มีความประสงค์อยู่เสมอนั่นก็คือต้องการจะจากไปโดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนพี่รี่ไม่กลัวตายแต่ไม่อยากให้พี่น้องลำบากซึ่งก็ถือว่าเขาทำได้ตามที่ได้ภาวนาเอาไว้การจากไปครั้งนี้ถือว่าเป็นการขาดเสาหลักในวงการเพลงพี่รี่เป็นปูชนียบุคคลของวงการเพลงและเป็นต้นแบบที่ดีของน้องๆรุ่นหลังสามารถถ่ายทอดเรื่องราวอันเป็นประโยชน์ให้แก่น้องๆรุ่นหลังได้เป็นอย่างดีพี่รี่ชอบสอนชอบหวังดีกับน้องและเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยในการทำงานอย่างสูงถือเป็นนักร้องที่ครบเครื่องมีทั้งความสามารถทั้งนิสัยที่ดีและเป็นต้นแบบที่ดีให้น้องเสมอและพยายามทำให้วงการเพลงลูกกรุงสืบสานต่อไปได้สวลีผกาพันธ์เกิดเมื่อวันที่หกสิงหาคมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานครมีชื่อจริงว่าเชอรี่ฮอฟแมนก่อนจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นเสวตนันท์ตามอดิศักดิ์เสวตนันท์สามีบิดาเป็นชาวเดนมาร์กมารดาเป็นชาวไทยมีพี่น้องสองคนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จากนั้นได้เรียนเพิ่มเติมทางด้านชวเลขและพิมพ์ดีดหลังเรียนจบได้เข้าทำงานเป็นเสมียนพิมพ์ดีดอยู่ที่เทศบาลนครกรุงเทพและบริษัทสหไทยวัฒนาเมื่ออายุได้สิบเจ็ดปีขณะกำลังทำงานที่บริษัทสหไทยวัฒนาครูมยุรีจันเรืองครูสอนวิชาขับร้องที่โรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามได้ชวนไปดูการฝึกซ้อมละครของคณะผกาวลีซึ่งเป็นของญาติทำให้มีโอกาสได้รู้จักกับครูรัตดาศิลปะบรรเลงผู้ฝึกซ้อมและกำกับการแสดงซึ่งครูรัตดาให้ลองทดสอบเสียงโดยให้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนปรากฏว่าเป็นที่พอใจจึงชวนมาร้องเพลงสลับฉากละครในตอนเย็นหลังเลิกงานเพลงแรกในชีวิตมีชื่อเพลงว่าหวานรื่นผลงานของครูประสิทธิ์ศิลปะบรรเลงโดยร้องคู่กับวลิตสนธิรัตน์หลังจากนั้นครูรัตดาได้ตั้งชื่อให้ใช้ในการแสดงว่าสวลีแปลว่าน้ำผึ้งส่วนนามสกุลผกาพันธ์นั้นสดกุรมะโรหิตเป็นผู้ตั้งให้ในเวลาต่อมาโดยมีความหมายว่าเผ่าพันธุ์ของดอกไม้นำมาจากชื่อจริงของเธอคือเชอรี่จากนั้นได้มีโอกาสร้องเพลงสลับฉากเพิ่มขึ้นกับเริ่มแสดงเป็นตัวประกอบมีบทพูดเล็กๆน้อยๆและร้องเพลงในเรื่องเมื่องานร้องเพลงและแสดงละครมีมากขึ้นจึงตัดสินใจ ลาออกจากงานเพื่อมาทำงานด้านบันเทิงอย่างเต็มตัวไม่นานก็ได้รับบทนางเอกครั้งแรกในละครเรื่องความพยาบาททำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วไปและได้แสดงนำอีกหลายเรื่องจนคณะผกาวลีเลิกกิจการลงจึงได้ย้ายไปแสดงอยู่กับคณะอัศวินการละครเป็นนางเอกเรื่องมโนราคู่กับสุรสิทธิ์สัตยวงศ์และเรื่องอื่นๆที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือบ้านทรายทองบทประพันธ์อมตะตลอดกาลของกสุรางคนางรับบทเป็นพจมานคนแรกและได้ร้องเพลงหากรู้สักนิดผลงานการประพันธ์ของหม่อมหลวงประพันธ์สนิทวงศ์ซึ่งเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันสวลีผกาพันธ์เป็นนักร้องเพลงลูกกรุงและนักแสดงที่มีผลงานบันทึกเสียงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพลงและยังเป็นนักแสดงรุ่นบุกเบิกของวงการภาพยนตร์ไทยยุคฟิล์ม สิบหก มิลลิเมตรมีผลงานแสดงสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่องดัชนีนางรับบทเป็นดัชนีและเป็นนักแสดงคนแรกที่รับบทเป็นพจมานสว่างวงศ์จากละครเวทีเรื่องบ้านทรายทองนอกจากนี้สวลีผกาพันธ์ยังเป็นนักร้องสตรีที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมากที่สุดถึงสี่ครั้งและได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลประเภทขับร้องปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถือเป็นปูชนียบุคคลในวงการเพลงลูกกรุงของประเทศไทยคนสำคัญอีกคนหนึ่ง